Visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ
เอาเก็บไปแล้วครับ
สวดมนต์รอแป๊บนึง สวดมนต์หมด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ปัจจุปัจจยานิ
ปัจจุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปัจจุปัจจยานิ
ปัจจุปัจจยานิ
ปฏิคัมหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งปัจจุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันได้แก่
อันได้แก่
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ทวดไท้เทวา
ทวดไท้เทวา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรีบุตรา
บุตรีบุตรา
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้
ถ้าดวงวิญญาณของเหล่านี้
ยังตกทุกข์อยู่
ยังตกทุกข์อยู่
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้
ถ้ ดวงวิญญาณเขาเหล่านี้
สุขแล้ว
มีสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เพื่อเป็นอุปนิสัย
เพื่อเป็นอุปนิสัย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ สาธุ
ได้กี่บาทนะ กี่เหรียญ
19 บาท
นี่เราได้เยอะขนาดนี้
ที่แอดส่งของให้กลัวไม่ทัน งวดเห็นเลขออกก็ว่าแบบเออเรื่อง ที่แอดมี ที่จะโอเค แจ้งราคาแล้วโอนมาบอก จบเลยไป
ครับ ผู้ใดต่อยอดนะครับ มาต่อได้เลยครับเด้อ ครับ ต่อยอดครับ ครับ แม่ครัวครับ 31 นะครับ สิงหาคม พ.ศ. 2567 ครับ โอ้ ของแท้ ครับ จากของเราครับ มาเด้อ เด้อ ครับ ไม่ใช่ได้ ของแท้ ได้ครับนี่ โอ้ ป้ายเป็น ป้ายเป็นนะครับ ธุรกิจ 200 บาท สาธุ สาธุ นี่น้องกรนะครับ ของแท้ลอตเตอรี่ครับ มา ครับ 200 บาท 100 บาทครับ มาเด้อ เด้อ อ่ะ เสียช่วงหว่างมา นับแล้วนับอีก โอ้หนังเนี่ย ครับโอ้เสียตัวงอกครับเกียร์เพิ่นหรือว่าเสียรุ่นนะครับเกียร์ยังครับ โอ้ครับอันนี้ พวกกับทีมงานของเสียตัวงอกครับ ฝากมา1 2 3 420 บาทครับสาธุสาธุนะครับเออ40ครับอันนี้ของเสียตัวงอกครับเกียร์เพิ่นเกียร์ยังครับ นะ เกียร์กองนะครับว่าหาครับ500 บาทครับสาธุสาธุนะครับเออครับผมมาเงินล้านเสียได้เกียร์เด้อครับผม เพื่อนก็หยอดนะครับให้คุณเลย ครับคุณแม่ไม่ใช่ครับ โอ้ ทีมงานแม่หมายแม่หมายของหวานนะครับที่บ้านของพี่โมครับ100 บาทครับสาธุสาธุทีมงานแม่หมายแม่120 บาทครับ สาธุสาธุด้วยแม่เออลำดับไปด้วยครับเงินตัดแจกเงินโอ้น้องกรนะครับครับหลานสาวของแม่ผู้ของขวัญนะครับทำบุญมา20 บาททำด้วยน้องเด้อครับแม่ได้ไป คุณแม่เต็มโอ้50 บาทสาธุสาธุด้วยแม่เด้อสุขมันมาลำดับด้วย โอ้คุณแม่มาจากเขาสวนกวางนะครับ200 บาทสาธุสาธุด้วยแม่เด้อลำดับด้วยคุณแม่มันคำหมากไงครับโอ้100 บาทสาธุสาธุแม่คุณแม่มาใจครับเนี่ย โอ้คุณแม่เตรียมบัตรสองข้าว ครับผม100 บาทครับผมสาธุสาธุแม่ครับ โอ้แม่ปุยมาจากจังหวัดอุดรครับ100 บาทสาธุสาธุครับคุณแม่จ้อยแม่คุณแดง100 บาทสาธุสาธุครับคุณแม่ครับ จากเขาสวนกวางโอ้เต็มที่จากเขาสวนกวางนะครับ200 บาทสาธุสาธุ ครับผมโอ้สร้างเลย อ่ะสร้างเสยผู้ใจบุญนะครับสร้างผู้ใจบุญ1,000 บาทสวดๆเลยครับครับเป็นอะไรด้วย เพื่อนด้วยออกซื้อออกน้ำ200 บาทครับสาธุสาธุครับผมผู้ชมมันมาครับผมครับโอ้ย มาจากเพื่อบ้านผือเอฟซีบ้านผือนะครับ100 บาทสาธุสาธุนะแม่เด้อคุณแม่ ที่งานแม่ใหม่นะครับ100 บาทครับผมอะไร40 บาทสาธุสาธุแม่เด้อ ครับ ครับครับครับด้วยเด้อ ที่ช่วยของคุณแล้วขอให้กูท่านช่วยให้หลานแจกคนแม่เด้อครับผมมีการวางคุณซื้อไปอยู่เนี่ย ครับเปิดไป โอ้ทีมงาน นั่งเรื่องหมู่บ้านเห็นสาวนะครับว่าแม่ครับ แม่ขวัญนะครับว่า100 บาทสาธุสาธุอันนี้ก็นมโดดแต่เกียกตาได้กตา ครับโอ้สาธุสาธุ100 บาทเงินแสนแจกกันเด้อเอา200,000ต่อ ครับมันเย่เจ้าของแผงลอตเตอรี่นะครับที่วัดบุญไกวเฮาครับคุณนาริสานะครับเจ้าแผงลอตเตอรี่ใหญ่ครับ100 บาทสาธุสาธุอันนี้เจ๊เปิ้ลนะครับ เจ๊เปิ้ลครับ500 บาทสาธุสาธุเด้อเจ๊เด้อ5 ล้านแตกนะครับเด้อครับผมโอ้ อ่ะ ครับคุณแม่ยังครับอำเภอหนองหานเนาะแต่ว่ามันสื่อบ้านผู้สัมภาแล้วครับมาด้วยแล้วได้สื่อบ้านผู้สัมภาครับขายหลังเป็นร้านขายยาพ่อครับก็ซื้อบ้านอีกตั้งหากเป็นหลังแบบไงครับกำลังไปด้วยนะเนี่ยเด้อครับผมครับครับผมสุขมันมาเบิดไป ครับโอ้เดี๋ยวยิ้มสิไปมอบให้แม่พูดนะครับว่าเป็นปัจจัยต่อยอดงานหนึ่งบาทจะสวรรค์เนี่ย ครับจะสวรรค์นะครับเนาะด้วยบุญบารมีของผู้ที่บังคับผู้ตา
ครับผม
จะมือสั่นกัน ไม่ได้ถอนเลย
ผมเลย
เออเบียร์วุ่นได้เบียร์วุ่น
ใส่ถุงเลย เปิดพัดลมมาเด้อ
พี่เด้อ
ถ้าได้ สี่มือเอาได้แบบสามสี่แบบ
เราต้น คนนั่งคน คนนั่ง
ออกภาษาเป็นสามหมื่นแมน
เออนั่นแหละ
ครับ โอ้ เงินต่อยอดมานะครับ ก็เป็น 6,110 บาทครับ ก็สวดๆ นะครับ มันก็ลงได้เป็น 10 บาทครับ โอ้โห
เกือบหมื่นแล้ว เอาลูกเดียว
ยอดผ้าป่าได้ 120,090 บาท 120090.
120090 สาธุ สาธุ
120,090 20,090 บาท
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ